เฮ้ย เฮ้ย ทำอะไรกันน่ะ
จะเผาเปลือกข้าวโพดครับพอดี เออ เปลือกข้าวโพดมันเยอะจนจะจัดการไม่ถูกแล้วครับผม
ช่วงนี้เขาห้ามเผากันอยู่นะครับ
อืมไม่ทราบเลยครับผม เออรู้เรื่องอะไรเลย
แถมอันนี้ยังนำไปใช้ประโยชน์ได้อีกนะครับ
ยังไงครับผมอยากรู้เหมือนกันครับ
เดี๋ยว พาไปดู
นะครับ
ครับสวัสดีครับผมนายเมธากาใจ นักวิชาการสัตวบาลปฏิบัติการศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์เพชรบูรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ครับปัจจุบันนะครับปัญหาที่พี่น้องเกษตรกรรู้ดีก็คือปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ ก็เป็นถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ระดับประเทศนะครับ ปัจจุบันครับมีประกาศกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับเรื่องมาตรการลดการเผา พื้นที่ทำการเกษตรของพี่น้องเกษตรกรนะครับหากพี่น้องเกษตรกรท่านไหนครับที่เผาจะถูกตัดสิทธิ์ ของโครงการภาครัฐนะครับเป็นระยะเวลาสองปีนะครับผม ครับสำหรับจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับก็เป็นจังหวัดที่ ปลูกข้าวโพดมากที่สุดในประเทศไทยนะครับเป็นเมืองแห่งข้าวโพดนะครับก็จะมีวัสดุเศษเหลือจากการปลูกข้าวโพดเป็นจำนวนมากนะครับ ในส่วนนี้จะได้เป็นเปลือกและซังข้าวโพดนะครับซึ่งเราจะนำมา ทำเป็น เปลือกและซังหมักจุลินทรีย์เพื่อใช้เป็นอาหารหยาบหลักในการเลี้ยงวัวกระบือแพะและแกะครับผม ครับเราจะพาเกษตรกรมาทำเปลือกและซังข้าวโพดหมักจุลินทรีย์นะครับ ก็เริ่มจากการนำเปลือกและซังข้าวโพด มาสับให้มีขนาดเล็กลงนะครับ ประมาณ สองถึงสาม เซนติเมตรโดยใช้เครื่องสับ ตามท้องตลาดทั่วไปก็ได้ครับผม ครับแต่เราจะใช้เครื่องสับ เครื่องผสมขนาดใหญ่เครื่องผสม ที เอ็ม อาร์ ครับ ครับเราจะทำการเตรียมจุลินทรีย์ครับโดยการนำจุลินทรีย์ ผสมลงในน้ำสะอาด สิบ ลิตรครับเราจะใช้จุลินทรีย์ หนึ่งร้อย กรัม ต่อน้ำสะอาด สิบ ลิตรแล้วก็เราจะผสมกากน้ำตาล หนึ่ง กิโลกรัมครับ โดยจุลินทรีย์ที่เราใช้จะเป็นจุลินทรีย์กลุ่ม Lactobacillus plantarum ครับซึ่งเป็นจุลินทรีย์ที่กรมปศุสัตว์ส่งเสริมแล้วก็หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปครับ ครับหลังจากที่เราผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันเสร็จแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าเปลือกและซังข้าวโพดมีความชุ่มชื่นมีความ น่ากินมากยิ่งขึ้นนะครับ ครับหลังจากนั้นเราก็จะอัดลงถังขนาด สองร้อย ลิตร แล้วก็นำอากาศออกให้มากที่สุด โดยใช้ คนเหยียบครับผม หลังจากนั้นนะครับเราก็ปิดฝาให้สนิทนะครับ แล้วก็ไม่ให้อากาศเข้านะครับ จะอยู่ จะใช้เวลาหมักประมาณ ยี่สิบเอ็ด วันนะครับ ครับสำหรับข้อดีของการทำเปลือกและซังข้าวโพดหมักจุลินทรีย์นะครับ ก็ช่วยเพิ่มโปรตีน โดยโปรตีนนะครับจะมาจากตัวจุลินทรีย์ที่เราหมักนะครับสองก็ย่อยสลายเยื่อใยในเปลือกและซังข้าวโพด เพิ่มความชุ่มชื่น และมีความน่ากินมากยิ่งขึ้นครับ สำหรับ เกษตรกรท่านไหนอยากให้มีความน่ากินเพิ่มมากขึ้นก็สามารถเพิ่มกากน้ำตาล ลงไปได้อีกครับ ครับจะเห็นได้ว่าเปลือกและซังข้าวโพดหมักจุลินทรีย์สามารถทำได้ง่ายๆนะครับพี่น้องเกษตรกรก็สามารถลองทำที่บ้านได้เลยนะครับ หากมีข้อสอบถามหรือข้อสงสัยก็สามารถติดต่อได้ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์เพชรบูรณ์หรือโทร ศูนย์ห้าหก เจ็ดสองหนึ่ง ห้าห้าแปด ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ